สวัสดีค่ะ ชื่อนาดานะคะ เรียนคอร์ส IELTS กับครูพลอยค่ะ คือเราต้องการหาคอร์สเรียนเพื่อเป็นตัวช่วยในการสอบ IELTS เราก็ได้ถามเพื่อนบ้าง แล้วก็อ่านรีวิวจากโซเชียลบ้าง จนเราได้มาเจอครูพลอย Berante นี่แหละค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจเรียน เพราะว่ามี mock up test ให้เราทดสอบก่อนที่จะเรียน แล้วก็เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ระดับไหน เราจะต้องเสริมทักษะไหนบ้าง แล้วก็มีการรับรองผลคะแนนด้วยค่ะ โอ้เปิดโลกมาก ๆ เลยค่ะ จากการที่ได้เรียน grammar ที่โรงเรียนมาเนี่ยนั่งฟังยังไงหนูก็ไม่เข้าใจค่ะ แต่ว่าการที่ได้มาเจอแล้วก็มาเรียนกับครูพลอยเนี่ยทำให้ได้รู้ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ชอบตรงทั้ง part speaking แล้วก็ writing ค่ะ ของครูพลอยเนี่ยจะมีการคอมเมนต์ด้วยค่ะ แล้วก็จะทำให้เราได้รู้ข้อผิดพลาด และเราก็จะได้แก้ไขอย่างรวดเร็วและถูกต้องด้วยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำได้ดีขึ้นมากจากเทคนิคฟังพูดอ่านเขียนของครูพลอย รวมทั้งคำศัพท์ต่างๆ ที่ต้องรู้ครูพลอยเก็บมาให้หมดเลยค่ะ โดยเฉพาะ IELTS Writing นะคะ ที่ต้องใช้รูปแบบคำประโยค ภาษาระดับสูงเฉพาะทาง เราก็ได้พัฒนาจากเทคนิคของครูพลอยเนี่ยแหละค่ะ ได้ทั้งคำศัพท์โครงสร้างไปใช้ต่อได้เยอะเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจจะเรียนคอร์สภาษาอังกฤษกับครูพลอย Berante เนี่ยสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะที่นี่เลย